สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันหลายคู่นะครับ เลือกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับมาฝากแฟนๆกัน สอง คู่นะครับ คู่แรกเป็นเกมระหว่างไบรตันเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับไบรตันนั้นต้องบอกว่าสถานการณ์ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ เช่นเดียวกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับ เกมนี้น่าจะสู้กันอย่างสนุกนะครับ แต่ผมชอบไบรตันมากกว่านะครับมองว่าทีมเวิร์กดูดีกว่าแม้ว่าเกมล่าสุดพวกเขาจะแพ้แมนซิตี้มาขาดลอยก็ตามนะครับ สามศูนย์ แต่ว่าแนวรุกอย่างแดนนี่เวลเบกนะครับปาสคาลโกฟยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับช่วงนี้ไบรตันได้เปรียบด้วยในบ้าน น่าจะเบียดเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้สำเร็จเชียร์ไบรตันไปนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับเป็นเกมคู่ดึกระหว่างลิเวอร์พูลเจอเอเวอร์ตันนะครับลิเวอร์พูลวันนี้ไม่มีเพียงโรเบโตเฟมิโนเป็นคนเดียวนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับแต่ว่าตัวหลักอื่นๆนั้นอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับวันนี้แนวรุกเป็นเดียโก้โชต้ายืนหน้าเป้านะครับส่วนสองตัวริมเส้นนะครับเป็นโมซาร่าแล้วก็หลุยส์ดีอาร์สนะครับแดนกลางก็มีพวกนาบินเกอิต้านะครับมีฟาบินโยแล้วก็มีจอร์แดนเดอร์สันนะครับส่วนเอเวอร์ตันนะครับวันนี้หน้าเป้าเป็นริชาร์ลิซอนนะครับ แดนกลางก็มีพวกฟาเบียนเดลนะครับวันนี้ มีแอนโทนีกอร์ดอนนะครับมีอลันนะครับในขณะที่เกมรับวันนี้ได้เยรี่มีน่ากลับมานะครับเล่นหลัง ห้า คนเลยนะครับมีเบนกอตฟี่เยรี่มีน่านะครับแล้วก็ไมเคิลคีนนะครับเป็น สาม ตัวตรงกลางนะครับเจอกันวันนี้ไม่ว่าลิเวอร์พูลดีกว่าเหนือกว่าแล้วก็ลุ้นแชมป์แต่ว่าไม่ง่ายแน่นอนนะครับเชื่อว่าทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันนั้นสู้เต็มที่แน่นอนนะครับเพราะพวกเขาต้องการแต้มหนีตายนะครับวันนี้กับแฮนดิแคปที่เปิดมารองเอเวอร์ตันดีกว่านะครับเชื่อเอเวอร์ตันสู้ได้และก็น่าจะไม่แพ้ขาดนะครับวันนี้เชียร์เอเวอร์ตันไปนะครับฝากไว้สองคู่ต่อไบรตันแล้วก็อยู่รองเอเวอร์ตันนะครับขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ